ชีวิตดีดั่งเทพนิยาย เปิด 6 ดาราสาว ได้หวานใจเป็นอภิมหาเศรษฐี สุขสบายบนเงินทองกองพะเนิน ที่หลายคนต่างอิจฉา วาสนาดีโดยแท้ที่ใครๆ ก็ใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิงในเทพนิยาย ได้พบรักกับเจ้าชายรูปงาม และครองรักกันในปราสาทหลังใหญ่ แต่ในชีวิตจริงจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่โชคดีได้แต่งงานกับเจ้าชายในฝัน ของแบบนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตจริงๆค่ะ เช่นเดียวกับสาวๆคนดังเหล่านี้ที่มีโอกาสได้พบกับนักธุรกิจมือทองโปรไฟล์ดี ที่เป็นถึงเศรษฐีร่ำรวย ทั้งในระดับเอเชียและระดับโลก บอกเลยว่าชีวิตดีแบบน่าอิจฉา แต่สาวคนดังคนไหนบ้างที่ได้หวานใจเป็นมหาเศรษฐีกันบ้างมารับชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับ 6 เบลล่าราณีเรียกได้ว่าเป็นนางเอกซุปตาสาวสวยที่ทำเอาใครหลายๆคนที่ติดตามเรื่องราวความรักของเธอกันอย่างมากมายสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเบลล่าราณีกับพี่หมื่นล้านวิวชวินเจียรวนนท์ทายาทตระกูลดังที่ใครหลายคนรู้จักไม่เพียงเท่านั้นเรื่องดีกรีของหนุ่มวิวชวินก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเขาคนนี้เป็นถึงไฮโซดังลูกของขจรเจียรวนนท์ทายาทในเครือ CP ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทยและเอเชีย ซึ่งต้องบอกเลยว่าในเครือนี้นั้นทำธุรกิจหลายอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ อันดับ 5 แองจี้เฮสติ้งเรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงอยู่พักใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ความสวยออร่าของเธอคนนี้ก็ไม่เคยลดน้อยลงกันเลยล่ะค่ะ กับอดีตนางเอกดัง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตของเธอนั้นดีมากๆ เพราะเธอคนนี้นั้นไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับสามีสุดหล่อดีกรีเป็นถึงมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันคูเวตแถมยังมีทายาทออกมาถึง2คน คือน้องฮานิและน้องมาซาลา ซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตในต่างประเทศของสาวแองจี้นั้นเรียกได้ว่าดีมากๆ โดยในเส้นทางรักของสาวแองจี้ในช่วงที่ได้มีการเปิดตัวแฟนหนุ่มของเธอนั้นได้สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าแฟนๆเป็นอย่างมาก และทั้งคู่ก็ศึกษาดูใจกันมาเรื่อยๆ จนในที่สุดสาวแองจี้ก็ได้มีการแต่งงานกับแฟนหนุ่มเจ้าของบ่อน้ำมันคูเวตหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปีนั่นเองค่ะ อันดับ 4 ปูไปรยา เรียกได้ว่าหลังจากที่สาวปูไปรยาได้แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจรวยระดับมหาเศรษฐีชาวเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันเธอได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก ซึ่งเธอก็เคยได้มีการออกมาเปิดใจว่าชีวิตคู่มีความสุขมาก แต่ต้องบินไปกลับระหว่าง LA กับไทยบ่อยๆ เพราะมีงานถ่ายโฆษณาต่างๆ และตอนนี้ก็ยังบอกอีกว่า เธอนั้นได้สร้างบ้านหลังใหม่ที่ LA จึงต้องกลับไปดูแล ด้วยส่วนตัวสามีบินบ่อยกว่าเธอ เพราะต้องดิวธุรกิจนั่นเองค่ะ อันดับ 3 นิกกี้นิโค เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่เพิ่งจะสละโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ขึ้นแทนว่าชีเจ้าสาวป้ายแดงที่เธอนั้นได้ถูกแฟนหนุ่มหมูแฮมทายาทของอาณาจักรพันล้านแบรนด์ออคุกเข่าขอแต่งงานด้วยแหวนเพชรเม็ดใหญ่ในบรรยากาศสุดอบอุ่นและโอบล้อมไปด้วยดอกไม้และต้นไม้นานาพันธุ์พร้อมหน้าครอบครัวและเพื่อนสนิทที่มาร่วมแสดงความยินดีให้กับเธอและแฟนหนุ่มของเธอนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเส้นทางรักของหมูแฮมทารินกับนิกกี้นิโคนั้นคบหาดูใจกันมาได้หลายปีแล้วและเมื่อถึงเวลาที่ความรักหอมหวานจนสุกงอมทั้งคู่จึงรอเข้าสู่ประตูวิวาห์บอกเลยว่างานแต่งของทั้งสองคนจะอลังการแค่ไหนก็ต้องมารอติดตามดูกันแล้วล่ะค่ะอันดับ 2 อายกัญญาลักษณ์ต้องบอกเลยว่าเรื่องของเธอคนนี้ทำเอาหลายคนต่างฮือฮากันเป็นอย่างมากเลยจริงๆค่ะที่ล่าสุดอายกัญญาลักษณ์โพสต์คลิปนั่งรถหรูออกเดทกับอภิมหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวโมนาโกอย่างโอลิเวอร์ทิมร็อกที่เขานั้นเป็นถึงมหาเศรษฐีเจ้าของแบรนด์เพชรชื่อดังระดับโลกมูอาวาซึ่งออกแบบมงกุฎให้กับ Miss Universe Thailand ทำแฟนนางงามอินมากจนเกิดไวรัล I feel so expensive ยินดีกับชีวิต luxury ของอายกันซึ่งเจ้าตัวได้ไลฟ์สดเล่าโมเมนต์หลังมีข่าวออกมาในโซเชียลทำแฟนๆนางงามฮือฮากันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะอันดับ 1 lisablackpink ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของไอดอลสาวระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลกับ CEO หนุ่มชาวฝรั่งเศสเฟเดริกอาโนที่เป็นถึงทายาทผู้ก่อตั้งอาณาจักร LVMH ที่มีแบรนด์หรูในเครืออย่างหลุยส์วิตตอง ดีออร์หรือแท็กฮอยเออร์ต้องบอกเลยว่าในเรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยจากเจ้าตัวว่าจริงหรือไม่แต่ก็มีภาพกลิ่นอายของความรักออกมาให้กับเหล่าแฟนๆได้เห็นกันอยู่เป็นระยะระยะแม้จะไม่ใช่ภาพคู่แต่ก็สัมผัสได้ถึงความเป็นคู่รักออกมาอยู่ดีนั่นเองค่ะ